เอาแม่หน้าเขียวพอหน้าเขียว ลองทาอู่เลิศอู่วายลงสวยงามฟรึบเอ้ย 1,500บ้าบอ เข้ามาเร็วมากแม่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาหลังจากหายหน้าหายตากันไปพักหนึ่งนะวันนี้เกมที่เจ๊สวยจะพาเพื่อนๆมาเล่นก็คือเกม Opera Dynasty นะจ๊ะมันไม่ใช่เกมใหม่ในค่าย PG นะแต่ว่ามันเป็นเกมใหม่สำหรับเจ๊สวยนะจ๊ะมาดูก่อนไปเล่นเกมเรามาดูกติกากันนิดนึงเนาะสัญลักษณ์มันมีทั้งหมด11สัญลักษณ์นะจ๊ะไอตัวเนี่ยนะจ๊ะนางงามคนนี้ก็คือจะได้มากสุดสำหรับตัวเจก็จะได้น้อยสุดนะแล้วมันก็จะมีฟีเจอร์พิเศษจ้าเอาวันนี้มาด้วยทุน300บาทแล้วก็ bet มันที่10บาทนะฟีเจอร์พิเศษนี้ก็คือหมายถึงว่ามันจะแจกธงแดงกับธงน้ำเงินเด้อมาลองดูว่ามันจะให้เราไหมนะแล้วก็มีการซื้อฟรีสปินด้วยนะจ๊ะเป็นการซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินนะแต่ว่าเจ๊สวยไม่ซื้อเน้นเล่นแบบว่าเรื่อยๆชิวๆประหยัด <laughs> ใส่งบน้อยทุนน้อยนะเล่นตามเจ๊สวยได้นะจ๊ะเราไม่ค่อยทุนเยอะนะเราเล่นแบบว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยตามตัว <laughs> หรือเปล่าจะไม่มีใครการันตีได้เด้อถ้าใครการันตีว่าไม่ใช่แบบนี้มาบอกหน่อย <laughs> สงสัยจะไม่มีใครการันตีเพราะว่าคานบ้านฉันเหนียวแน่นมากฉันพูดเลย เมาไปดูเกมสัญลักษณ์มันก็มีแค่11ตัวนะ ทรงอย่างไร กินไปก่อนนะจ๊ะ เขาบอกว่าเกมเนี้ยมันปังอะเล่นเราได้เจ๊สวยก็เลยจริงปะลองสิจ๊ะรออะไรเอาเอมาแล้วจ้ะคอเจ๊ฟึบฟึบถ้าลงอีกกรอบทองมันได้ไปมันก็มีให้รุ้นสัญลักษณ์วายเหมือนเกมอื่นๆนะคล้ายๆกันดูไม่ยาก สำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นนะเจ๊สวยก็เพิ่งเคยเล่นเจ๊สวยก็พอจะทำเนามันเอาเอไหลไปจ้าสวยงาม อ้าวตลับแป้งไม่ใช่ตลับบัตรออนนะไปอีก เจ ยัวเยจะแม่6บาทเบ็ด10แจกมันแค่6ให้มันได้แบบนี้ จะมีช็อตเด็ดให้เราลุ้นไหมจะมีบอกว่าฟีเจอร์ธงให้เพื่อนๆดูไหมอ้าวพูดไม่ทันขาดคำฟีเจอร์ธงเข้าแล้วจ้าอ้าวน้ำเงินไปก่อนถ้าได้ธงน้ำเงินมันจะแจกตัววายเด้อแต่ถ้าได้ธงแดงอ่ะมันจะเอาตัวภาษาอังกฤษออกอ่ะเท่าที่อ่านมาก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอ้าวแจกธงอีกแล้ว เฮ้ยเลิศอะอ้าวน้ำเงินอีกแล้วจ้าฟีเจอร์ธงน้ำเงินแจกวายอีกแล้ว กำไรมาละ24บาท วายไปไกลเชียวนะจ๊ะ เอา A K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  แถว3 K แถว3ไม่ได้จ้ะอ้าวได้ Q แทนมาวายลงมาช่วยจะอู้ไหลสวย ไหลต่อแต่เสียดายคือว่าไม่มีตัวคูณนะถ้ามีตัวคูณมันจะเลิศมากพูดเลย scatter นี่มันก็น่าจะต้องเข้า4ตัวนะเจ๊สวยก็อ่านผ่านๆรีบๆอ่านขยับ bet มันนิดนึงจ้ะเพราะว่ากำลังมา ขอได้ตัวแบบเยอะๆดูดิอยากจะรู้ว่าได้เท่าไหร่นะแม่สาวเขาเรียกว่าแม่นางงิวแล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็เรียกว่าเกมงิวปะ เอาแจกธงอีกละเอามาธงแดงจ้ะเห็นไหมสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษมันหายไปเด้อเอาแม่หน้าเขียวพอหน้าเขียวลองถ้าอู่เลิศอู่วายลงสวยงามฟรึบเอ้ย 1,500 บ้าบอ เข้ามาเร็วมากแม่โอ้โหไรต่อให้เรื่อยๆโอ้ยรางวัลก้อนโตเข้าเลยจ้าเอาเลิศเฮ้ย super mega เด้อ 1,649 บาทโอ้ได้มา 1,929 บาทอย่างไรทุน300ของเราเจ๊สวยพอดีกว่าขอเล่นบอกว่าเก็บน้อยๆแต่เก็บไปนานๆแบบนี้ดีกว่านะจ๊ะอันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกคือเลิศมากแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้เราดีเราเลิศเราปังหรือว่าช่วงเวลาไหนที่เล่นแล้วมันดีบอกกันหน่อยนะจ๊ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะยินดีรับฟังรับคำเสนอแนะนะจ๊ะถ้าไงเจ๊สวยก็พอแล้วขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ